หากคุณต้องการมีรูปร่างที่เซ็กซี่ สะโพกที่กระชับ หน้าท้องที่แบนราบ กล้ามเนื้อหลังและไหล่ที่แข็งแรงขึ้น จะเป็นอย่างไร ถ้าคุณสามารถมีรูปร่างที่คุณใฝ่ฝันมาตลอดได้ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายเรื่องไขข้อจากการกระแทก จะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถออกกำลังกายได้ง่ายๆ ภายในบ้านของคุณ 360 ongsa TV Shopping ขอเสนอ Up to Step Elliptical เครื่องบริหารร่างกายรุ่นใหม่ล่าสุด การบริหารแบบ Elliptical เป็นการบริหารร่างกายที่พัฒนามาจากการบริหารบนลู่วิ่ง ไร้แรงกระแทกที่เป็นอันตรายต่อข้อต่อและกล้ามเนื้อ บริหารไปพร้อมๆกันกับการกระชับสัดส่วน ซึ่งเป็นเครื่องที่นิยมมากในปัจจุบัน ต้องขอบคุณเครื่อง Up to Step รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ทำให้คุณสามารถได้กล้ามเนื้อที่ยอดเยี่ยมไปพร้อมๆกันกับการเผาผลาญไขมันในร่างกายของคุณ ด้วยการเคลื่อนไหวในแบบวงรีที่ไร้แรงกระแทก ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในอากาศ ผลการทดสอบ EMG Test จากมหาวิทยาลัยชั้นนำพิสูจน์แล้วว่า เครื่อง Up to Step สามารถกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างน้อย 6 ส่วนไปพร้อมๆกัน ได้แก่ สะโพก ต้นขา แขน ไหล่ หลัง และอก นอกจากจะทำให้รูปร่างของคุณดีขึ้นแล้ว สุขภาพของคุณยังดีขึ้นด้วย Up to Step พร้อมเพิ่มความเข้มข้นในการบริหารร่างกาย ด้วยการปรับแรงต้านหลายระดับ หรือระบบ Turn and Burn และยังเป็นเครื่องบริหารร่างกายสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องไขข้ออักเสบ หรือผู้ที่ไม่สามารถวิ่งออกกำลังกายได้ บริหารไปพร้อมๆกับการดูหนังและอ่านหนังสือ และสามารถเลื่อนจัดเก็บง่าย สะดวก ในที่สุดการออกกำลังกายในทุกสัดส่วนที่สนุกและไม่ทำร้ายร่างกาย ก็มาอยู่ในบ้านของคุณได้อย่างลงตัว 360 ongsa TV Shopping ขอเสนอ เครื่องบริหารร่างกายลดแรงกระแทก Up to Step จากปกติราคา 12,900 บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาหาเราตอนนี้ เราลดราคาให้คุณทันที เหลือเพียง 6,990 บาทเท่านั้น ราคาพิเศษแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว โทรหาเราตอนนี้ที่ 026753500 ย้ำ 026753500 ฟรีค่าจัดส่ง